สินค้าที่ดีมีคุณภาพ มันจะขายตัวมันเองได้ ในการขายของเนี่ย แม้เราจะมีกลยุทธ์การขายที่ดี มีการตลาดที่ดี แต่ถ้าสินค้าของเราเนี่ยไม่มีคุณภาพ หรือราคาไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะระยะยาวก็จะมีปัญหานะ แม้การตลาดกับกลยุทธ์การขายจะทำให้สินค้าขายได้ดีในช่วงแรก ๆ มีความตื่นเต้น มีการกระตุ้นยอดขายได้ดี แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยลูกค้ามี experience หรือมีประสบการณ์ในการใช้สินค้าเราไประยะหนึ่ง และสินค้าของเราเนี่ยคุณภาพไม่ดีจริง คุณภาพเทียบกับราคาเป็นเรื่องสำคัญ บางครั้งเนี่ยถ้าคุณภาพระดับหนึ่งราคาระดับหนึ่งแล้วเหมาะสมกัน ก็คือพูดง่ายว่าราคาไม่แพงคุณภาพก็ไม่ดีเท่าที่ควรลูกค้าอาจจะยอมรับได้ เพราะถือว่ามันมีเหตุมีผลในการตั้งราคา เพราะฉะนั้น price to quality หรือราคาเทียบกับคุณภาพ หรือ quality to price หรือคุณภาพเทียบกับราคา ratio ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเลยว่าสินค้าจะขายตัวมันเองได้หรือไม่ ถ้าสินค้าเราดีนะครับ คุณภาพดี ราคาไม่แพง ราคาเหมาะสม ก็จะทำให้ตัว ratio ตัวนี้มันมีค่าสูง นั่นหมายความว่าสินค้าขายตัวมันเองได้ ระยะยาวมัน stable แน่นอน มันก็เรียกว่ายืนอยู่อย่างมั่นคงได้แน่นอน เพราะคุณภาพของสินค้ามันดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณภาพสินค้าเราไม่ดีแต่เราตั้งราคาสูง เพราะฉะนั้นราคาเทียบกับคุณภาพสินค้ามันสูงเกินไป ต่อให้มีกลยุทธ์การตลาดหรือเอ่อการขายยังไงก็ตามเนี่ย มันจะทำให้ขายได้ในช่วงแรกเท่านั้น ส่วนระยะยาวเนี่ยสินค้าตัวนี้ก็จะถูกยกเลิกไปเพราะลูกค้าไม่สนใจ หรือลูกค้ามีความรู้สึกว่า เขาได้รับประสบการณ์จากการขายสินค้าตัวนี้แล้วมันไม่โอเคไง คิดดูให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือคุณภาพสินค้ากับราคาที่เหมาะสม เพื่อให้สินค้าขายตัวมันเองได้ และอยู่ได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ